สวัสดีจ้า ส่งแม่เทียนมาอีกแล้วพี่น้องจ้าฝนตกลิ้นจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าวันนี้มากินส้มตำโรยด้วยกระถิน เต็มซามบักใหญ่เลยค่ะแล้วก็ ปลาหมอปลาเข็งย่างค่ะ แกงเห็ดพี่น้องแล้วก็ผัก มีหน่อไม้ต้มน้ำค่ะพี่น้องมาเขาหอนๆมากินน้ำกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแม่เทียนเด้อจ้ามาค่ะ อร่อย ฝนตกลิ้นพี่น้อง ยินเสียงบ่จ้า โอ้เสียใจเลย ปลาเข็งแม่ไข่จ้ะพี่น้อง เนื้อไข่ โอ้ยไข่บักหลายเลยพี่น้องจ้า ของหมักแม่เทียนเลยปลาเข็งไข่นะจ้า ดูนะ พี่น้องเข็งไข่ ปลาเข็งไข่ มือแม่เทียนเลย เดี๋ยวแจกกระดาษทิชชู่กันจ้ะ โอ้ยบรรยากาศฝนตก ฝนตกลินนะ น้ำตกเลยพี่น้องมันร้อน ร้อนร้อน อืม น้องจ้าไข่ปลา ไข่ปลาไข่ปลาเข็ง ปลาเข็งแม่ไข่อ่ะอืม แซ่บหลาย มะระก็มี เดี๋ยวต้องจิ้มจับไปก่อน <laughs> อืมถูกใจร้ายพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ ไข่ไข่ไข่ ถูกใจแห้ง แกงเห็ด รดน้ำก่อน แกงเห็ดฟาง พี่น้อง ดีใจหลายได้กินปลาเข็งแม่ไข่ ยังอยู่ ชีลาว อืมจับหลายมาเด้อจ้ะ เสริมหน่อไม้เนี่ย สุดยอดเลยค่ะกินก็ตำหุ่งของหมักแม่เทียน อืม ผมมันหมด เครื่องใส่ซองมันเป็นเส้นเด็ดสด กระถิน อืม สุดยอดค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกดินแซะๆ กินย่างปลา ย่าง ปลาเค็งแม่ไข่กับตำบักหุ่ง เข้ากันขนาด น้ำใหม่พี่น้อง มุมมั่นเนี่ยขออภัยเด้อค่ะ อืม ไข่ แซ่บหลาย เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ มาใหม่ก็ มะละ มะระขี้นก กินก็ตำบักหุ่งแซ่บๆ กินแกงกับฝนนะคะได้ยินเสียงบ่บัว ฝนตกลิน ไข่หมดแล้ว เนื้อหน่อยๆอืม ผมเพื่อนหมักปิ้งปลาเข็ง ฝนก็เริ่มล่ม ล่มเริ่มมาแล้วพี่น้องแม่เที่ยงกราบขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมเด้อจ้ะ กินข้าว ปิ้งปลาเข็งแม่ไข่ต้มตำ ส้มตำปูดอง โรยด้วยกระถินอย่างแซ่บ แล้วก็ผักสดเยอะแยะมากมายค่ะแล้วก็นี่ หน่อไม้ แล้วก็แกงเห็ด ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมเด้อจ้ะลมกำลังแห้งแล้วพี่น้องจ้า แม่เที่ยงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมหลายๆเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งบิ๊กๆให้แม่เที่ยงนำเด้อค่ะขอบ ขอบคุณจ้า